เดี๋ยวเราจะมาลองทำนะจะมาทำน้ำต้มยำ อันนี้เชฟบอกผมนะว่าให้ลวกเส้นนะครับ แล้วก็สะบัดน้ำเทลงในนี่เลย กระเทียมเจียวกับน้ำมันนะทุกคนคลุกกับเส้นนะ นี่ หมูสับหนึ่งช้อนหมักกับผงปรุงรสฟ้าไทยไว้นะครับ หมูชิ้นหมูนุ่มนะครับ นี้เราใช้กับซอส ซอสหมักนุ่มนะฮะแล้วก็ผงปรุงรสนะครับ นี่หมูเด้งต่อนะครับ ความอร่อยอาจจะอยู่ที่ต้นหอมผักชีนะทุกคน อันนี้ผมกินต้มยำผมต้องใส่ถั่วเข้าไปด้วยจะบอกเคล็ดลับในการทำน้ำต้มยำนะทุกคน
ร้อนจ้ะ
ถั่วลิสงหนึ่งช้อนฮะ
ค่ะ
น้ำตาลทรายหนึ่งครับ ใช้ซอสต้มยำของฟ้าไทยนะทุกคนหนึ่งช้อนนะ นมสดหนึ่งช้อนนะครับ
แล้วเรา
น้ำซุปหนึ่งกระบวยครึ่ง
เราใส่มะนาวที่หลังเพื่อไม่ให้มะนาวจับกับนมสดจับตัวเป็นก้อนค่ะ
เคล็ดลับดีๆที่เชฟบอกนะมะนาวสองช้อนนะครับ โคเลโคเลเนาะทุกคน
ค่ะแล้วก็เทใส่ถ้วยเราได้เลยค่ะ
โอเค นี่ ว้าว อันนี้นะทุกคน ไข่ต้ม
แล้วก็ใส่เกี๊ยว
แล้วก็ใส่เกี๊ยวครับ อ่ะ
เสร็จเรียบร้อย
นี่ ทุกคน เรียบร้อยแล้ว นี่คือต้มยำนะครับที่เชฟสอนผมเอง เดี๋ยวเราจะไปชิม เดี๋ยวเรามาชิมกัน ถ้าต้มยำมันถึงมากทุกคน เพราะว่า มันชัดเจนมาก เพราะเราใช้ผลิตภัณฑ์ของฟ้าไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซอสต้มยำหาฟ้าไทย แล้วก็ น้ำก๋วยเตี๋ยว ฟ้าไทยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เจอฟ้าไทย Eat and Go หรือฟ้าไทยฟู้ดทรัคของเรานะฮะ แวะได้นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทนะครับ ที่เป็นน้ำใสและน้ำข้นอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับ ราคาถูกขนาดนี้ จะพลาดได้ไง